โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
อุ้ยไม่อย่าเพิ่งเอาก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเคลียร์ก่อน
โอ้หมอนหุยเอ้ยหอยหมุน
พี่พี่ให้ตัวละ
หอยคืออะไรอ่ะพี่หอยหมุนหอยหมุนครับหมุนหอยหมุนหอย
หอยหมุนหอย
มีมีครับต้องเล่นต้องเล่น
ครับมีเพชร
ใครจะซื้อเพนครับเมื่อกี้
เราลงแล้วเหรอ
ชุดตีวอลเหล็กเพชรพลาสติกติดต่อได้นะคะ
ขึ้นรถเกลขึ้นรถ เร็วเร็ว
ชุดตีวอลเหล็กเพชรพลาสติก
เฮีย
พี่ฮันหนูซื้อ
เกลยังเหมือนนะตัวอยู่เลยอะ
มามา
แป๊บนึงแป๊บนึง
วุ่นใช่ไหม
เอาก่อน
ไอใครเอาอะไรนะ
ไปเติมก่อนแป๊บนึงได้ไหม
เอาเพนเพนเท่าไหร่
โฮไว้ก่อนนะอย่าอย่าอย่าตายเร็วนะ เอาคันไหนพี่ขับให้
คันนี้ ขาว หนูต้องเอาของเก็บ
ยังยื้ออยู่ปะ
นะพี่ เพราะว่าหนูต้องเก็บที่งัดก่อนงั้นโดนปล้น
ชื่อพี่เลนจอกวอไปแล้วอ่ะ
ออกจากวอไปแล้ว
เออ ไปถึงยังไปถึงยังรถสี่อ่ะ
ตีกับแก๊งอะไรอ่ะเขางัดเยอะปะ รถสี่ยังจอดอยู่นี่เลยใครขับอ่ะ
เอ้าไม่มาล่ะหมุนหอยอ่ะ
หมุนหอยเพื่อน ตีงัดร้านหมุนหอย รถสี่ยังจอด
เห็นไหมจะ จะว่าเฮ้ย
ไปกำลังไป
มาได้
ไม่แล้วทำไมเลนถึงลงแล้ววะ
มาได้ไหมเขามีน้อยเลย
ไม่น่าจะไปเช็คใน
ดูดูอยู่ใช่ป่ะดูใช่ป่ะเขามีกี่คนอ่ะ
ยื้อไว้หน่อยยื้อไว้หน่อยกำลัง
แก๊งอะไรแก๊งอะไรแก๊งอะไร
ไม่พี่
มีแก๊งสีฟ้าแล้วก็ แอล เค หนึ่งคน
ต้องเก็บของ เอ้า พี่ลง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 
เหลือ แอล เค สองคน
โอเค
เราเรามีกี่คนเรามีกี่คนตอนเนี้ย
หน่อยแก้ว
ยื้อไว้ยื้อไว้อย่าเพิ่งเล่นสุดยื้อไว้ชุบเพื่อน มาเติมหน่อย
อยู่ไหมครับอยู่ไหม
มาถึงแล้วตีได้เลยแมว ตีเลยคนงัดร้านตีเลย ใครลงรถตีให้หมดเลย
หนูเล่นอุ้มชุบอีกแล้วหนูหนูติดอ่ะ
มาหน้าร้านหน่อยเร็วช่วยพี่เลนหน่อย ระวังเดินนะเพื่อน อุ้ยพี่ขอโทษอ๋อน้องเขาหาย
มีเล่นด้วยกันมีเล่นด้วยกันไม้ออก
เล่นมีดเล่นมีดเดี๋ยวหนูเปลี่ยนให้
โดนเหตุเออเออ
ของเรามีคนงัดยังของเรามีคน
ครบปะ
งัดยัง
เจ็ดคน เกินปะ
ไม่เกินไม่เกินเพราะหนูนับมาแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเฮ้ย
พี่ปิ้งไป
สีฟ้างัดแก๊งสีฟ้า
งัดยังอ่ะ
โอ้โดนหาม
งัดไปทุกคนปล้นปล้นเขาหน่อย เอาได้เฉพาะเงินเขียวกับที่งัดร้านนะสีแดง
เฮ้ยเขาลงเขาลงอย่าเพิ่งปล้นอย่าเพิ่งปล้นเขาลง
เขาขอชูเขาขอชูบ้า
อ๋อ
งั้นงั้นเขารีแล้วใช่ไหม
เอ้ยหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าแก๊งเขามาขอไม่ได้ดิเดี๋ยวมันจะเสียลูปอื่นอ่ะ
ไม่ไม่รู้เรื่องกฎอะลองเช็คดีๆนะ
ถ้าชุบแล้วเขาก็ไปรีแล้วเขาก็ไปเซ็ตกับร้านใหม่ได้เลยนะ
ไอพี่บางอย่างไม่เป็นไรหรอกเราเราเราเล่นเสร็จก็รีให้เขาก็ได้เปิดรอบหน้าเขาเจอเราเขาจะรีให้เราไง
ได้ได้ได้
พี่งานไปงานน้ำปล้นได้ดิ
โอเคครับโอเค
ได้ได้ปล้นเลยปล้นเลย
ได้ที่งานมาสองอันครับ
พี่ได้ยัง
ไม่เห็นน่ะ ไม่เห็นน่ะ มีไหมอะที่ได้ได้ที่งัดมาหนึ่งอันน่ะ
ได้ได้ที่งานมาสองครับได้ที่งาน
ไม่เดี๋ยวทุกคนของงัดยังไม่ได้เลย เช็คให้หน่อยของงัดอยู่ที่คนไหนอะของงัดยังไม่ได้
ของงานเอ่อสีฟ้า
เขาบอกว่า
สีฟ้า
คนที่งัดร้านได้เงินเขียวเงินแดงแล้วของจาก
ใช่
ของจากที่งัดร้านอะอยู่อยู่คนไหนอะดูดูดู
ไม่แล้วแล้วใครเป็นคนที่ใครเป็นคนงานร้านนี้ได้อ่ะ
ต้องถามเขาไหม
เขาบอกว่ายังไม่มีคนงัด
ยังไม่มีคน
พี่เช็คดูแล้วใช่ไหมร้านงัดไม่ได้ถูกไหม
ได้ที่งัดมาหนึ่งอันน่ะ พี่ได้ได้ที่งัดมากี่อัน
มันบอกว่าเหลือสามสิบนาทีอ่ะแล้วมีคนงัดไปแล้ว
งัดตั้งนานแล้วด้วย ไปไปทุกคนงะร้านยังงัดไม่ได้เล่นทำไมนี่
โอ้ยแต่เราได้ที่งัดมาสามอันนะเกล
ไป
แต่เขาก็ตะโกนบอกอยู่นะว่าให้เล่นก่อนยังไม่
ใช่
ใช่มันมันต้องเล่นมันต้องเล่นอยู่แล้วถ้า
เกลรถอยู่ไหนเกล
ตรงกลางพี่พุดดิ้ง
เฟ่เฟ่
ไอใครบ้างนะ
เขาไม่บอกว่าเขาไม่เล่นนะ แต่เขาควักไม้มาแล้วนะ ก็เลยต้องเล่น
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าหนูมาถึงใช่ไหมเขาบอกว่าต้องลงนะ เพราะว่าเราลงแล้ว พี่พุดดิ้งผิดคันพี่
พี่
อะไร
เดี๋ยวเราได้ที่งัดมาหนึ่ง โอเคดู
เอาเอามาให้ปิ้งเลยก็ได้
งั้นเอาให้พี่ปิ้งเลย
ใครที่ไม่ได้ใส่ปีกไปใส่ปีกกับเพื่อนๆเร็ว
มีพี่พี่เบเล่กับพี่ฮันบ้านเมื่อกี้ที่ไม่ได้ใส่ นี่ขอโทษค่ะพี่ขอโทษนะคะ
ขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ พี่ปิ้งมาเหลือร้านไหนที่พี่ไปเช็ค
ร้าน
คนงัดเข้าวอแปดห้าแปดป่ะ
โอเคแปดห้าแปด
ฝากตังค์ด้วยฝากตังค์ ฝากตังค์ด้วย
อันนี้เหลือยี่สิบเจ็ดนาที แล้วก็เหลือร้านบนที่ปิ้งยังไม่
หัวใจยี่สิบเจ็ด หัวใจยี่สิบเจ็ดหน้าหัวใจบอกอีกยี่สิบเจ็ด
แปดห้าแปดหกสวย เกลเข้าวอแปดห้าแปดหกด้วยนะ
วอแปดห้าแปดมันมีคนใช้เหรอ
มันมันเลื่อนไกลอะค่ะ อ๋อ มันพิมพ์ได้ลืมลืมได้ได้ได้
เกียวเช็คยังร้านนี้
พี่ปิ้งเช็ดแล้ว
ปะ
พี่ไม่ซ่อมรถก่อนเหรอ
เอาหนึ่งนะ เราตอนนี้เราต้องไปไหนอ่ะ
ต้องไปร้านบน
โอเคโอเค
อัน
ร้านจีนร้านจีนได้นะครับ ร้านจีน
ได้แล้วใช่ไหมพี่
ร้านจีนคือเอ็นแดงปะเกล
ใช่ร้านร้านจีนคือเอ็ดแดง
กรปจ้า
ร้านจีนงัดได้แล้วใช่ไหมพี่
เกลเกาะพี่เหลือสามตัว
แปดครับมันได้สามแปดอีกหนึ่งนาที
พี่เหลือสามตัวเกลแย่แล้ว
สามเหรอ ไว้มัน
เกาะพี่เหลือสามตัวเกลบอกจ้ะ
พี่กระเป๋าอะไร
กระเป๋าหนึ่งเจ็ดแปดเก้า
พี่อย่าใช้ก่อเยอะนะก่อ
กูก็เล่นแบบโปอะไม่ทำยังไงอะ
อ่าห้าตัว
น้อยเกิน
ไม่น้อย
น้อย
พี่รู้ตัวละหมื่นตัวละหมื่นกว่า
มันคุ้มไหมล่ะถามหน่อยงั้นร้านมันคุ้มไหมเนี่ย
มันคุ้มถ้าเราไม่ต้องตีกับใครเดี๋ยวถ้าเราได้ทุกลูกเดี๋ยวเขาก็หยุดตีเราแล้ว เลยร้านจีนข้างหลังไม่ใช่หรอ
มันถึงเวลาแล้วเหรอ
ไม่ไปดู
สามสิบเอ็ดนาทีนะครับ
พี่เลน
เนี่ยเพื่อนบอกอีกสามสิบเอ็ด
เห็นไหมหนูบอกแล้วว่าห้าสิบห้าสิบเท่าไหร่นะห้าสิบสามใช่ไหม
ไหนเห็นมาสักคน
ร้านจีนสี่สิบแปด
อะไรนะอะไรสี่แปดร้านจีนเหรอ
ใช่ใช่ร้านจีนสี่สิบแปด
ไปดูไปดูผับไปดูร้านผับ สี่สิบแปด ตามนี้ใช่ไหมเวลาร้าน
เช็คเลย
พี่ลงหน่อย ร้านผับ ยี่สิบแปด
ตอนหนูว่างสองที่นั่งนะ
เอาพี่ไปด้วยดิ
ได้คิดใหม่หน่อยยี่สิบแปดมัน
พี่ฮันอยู่ไหนคะ
ใส่ปีกกันอะ
ต้อง มันต้องห้าทุ่มเจ็ดนาทีปะ
อยู่อยู่ตรงไหนอ่ะ
อันแลนเขียว
เวลาร้านบนได้ยังพี่ปิ้ง
เอ้ยเหมือนเราไม่ฟังอ่ะร้านบนอีกเอ
ร้านบนสามสิบเอ็ดนาทีบอกเกลไปแล้วเมื่อกี้
อเหมือนเราไม่ฟังอ่ะ
เอา หนู หนูแยกประสาทไม่ออกแล้วเนี่ย สามสิบเอ็ดเหรอ
พี่ฮันหนูอยู่แลนเขียวอยู่ไหนอ่ะ
โอเค ร้านทำผม
ไปรอร้านจีนได้นะครับ อีกแปดนาที หรือว่าจะเอาร้านอื่นกันก็ได้
อีกแปดนาที ร้านจีนอีกแปด หนูยังไม่ได้เวลาร้านบนเลยอ่ะ
สรุปปิ้งรู้มาอีกสองร้านอ่ะแต่ว่าไม่รู้อ่ะว่าร้านตรง
พี่หนูขอดูเวลาร้านบนใหม่ก่อน
งัดข้างในอ่ะมันงัดตรงไหนอ่ะเกลจะเอาปะ
อะไรนะ
รู้มาอีกสองร้านอ่ะ
ร้านไหนยี่สิบเก้า
ร้านผับเหลืองครับ ผับเหลือง
คืออะไรวะผับเหลือง
เหลืองมันจกได้
ใส่ปีกยังแหละ
ยี่สิบเก้า
ส่งจีให้เกล แล้วเกลมาดูนะ
อ่าฮะ มันมีด้วยเหรอผับเหลืองอ่ะ
I don't know
ส่งไปแล้ว
ใช่ใช่ในร้านมันเหมือนว่าจกได้ด้วย
ใช่ในร้านมันมี
อยากได้ด้วยเหรอวะ
ก็ผับกลางก็มีเกลแต่ว่าไม่รู้ว่าตู้ในตู้ข้างในอ่ะมันงัดตรงไหนอ่ะ
อ๋อ หนูเคยเห็นอยู่เขาเฝ้าหนูก็นึกว่าเขาทำอะไรเขางัดร้านนี่เอง มันงัดได้ด้วยเหรอตรงเนี้ย
ฮะ
ที่นี่อยากจะงัดได้อะพี่
ก็อาจจะ
โอเค พี่ตรงนี้มันคูลดาวน์เท่าไหร่ผับเหลืองอะ
ยี่สิบเอ็ด
ผับเหลืองยี่สิบเอ็ด เอาซักยี่สิบห้าเอ้ยยี่สิบยี่สิบ
แต่ร้านงานมันเยอะเนาะ
ผับเหลืองยี่สิบเขียนไปหน่อย
น่าจะประมาณสิบล้านอ่ะ
ผับเหลืองยี่สิบ
หนูเพิ่งรู้เหมือนกันตรงเนี้ย
หนูก็เพิ่งรู้เนี่ย หนูก็ว่าอยู่เขาแวะทำไม
ใช่
ทุกคนร้านต่อไปร้านจีนนะ
ที่เหลือสิบนาที
ไม่เหลือ เหลือไม่เหลือ เออ เหลือหกนาทีพี่
ร้านไหน
ร้านจีน
จีนเหลือสิบนาทีปิ้งมาดูอยู่หน้าร้าน
อ้าวทำไมตอนแรกหนูทำไมตอนแรก
เกลมันวันนี้มันรู้เรื่องไหมเนี่ย
ตอนแรกหนูจดสิบว่ะไอ้หนูหนูจดก็หนูก็จดให้พี่
วันนี้มันรู้เรื่อง
นู่นน่ะแม่งไปดูเองเลยแล้วกันนั้นน่ะ
เฮ้ยเราเราเราไม่เชื่อใจเพื่อนเลยโอ้ย
โอเคสิบนาทีแล้วพี่เลนบอก
เกลเกลเกลเขาลงรถ
เขามาพี่มาร้านจีน
โอ้ยโดนลุม
จีนหน่อย
จีนเยอะมากมาร้านจีน
ต้องไป
หนูโดนหนูโดน
ระวังเนินนะ
เขาหนีไปแล้วอ่ะแบบนี้อ่ะอันนี้แล้ว
เกลเกลเกลปิ้งเอา
เอาดิรีบเคลียร์เขาก่อน
ส่งไปแล้วนะใส่หลังรถไปแล้วอ่ะ
เคลียร์ข้างหลังเคลียร์ข้างหลังเคลียร์ข้างหลังลุมก่อนเลยลุมก่อนเลยลุมก่อนเลยตรงเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูชุบไม่ได้ว่ะชุบไม่ได้ต้องเล่นก่อน
เกินแล้วครบแล้วพอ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 
วิเลือดหมดเยี่ยสนับ
ตายนี่ผมตายนี่ผมตาย
มาช่วยเดวมาช่วยเดวฝั่งนี้หน่อย
โดนแน่น้องอุ้ยไอ้แบ็คตายดิแบ็คแบ็คตาย
โอ้แม่งโดนสนับอ่ะ
ลุงบุญผมลุงเฮ้ย
ไอเทลตายแม่งเอ้ยอะไรวะ
ทำไมคนเราน้อยจังอะ
เฮ้ยได้อยู่สองสองหนึ่งกับปิงอยู่
หนึ่งสอง
ลุงครบยังลุงมาเนี่ยลุง
พี่ปิง พี่พุดดิ้งตัวยังลำอ่ะ เฮ้ยพี่พุดดิ้งโดนลุมแทงแล้วพี่ดิ้งแข็งไว้พี่ดิ้งแข็งไว้
เกลเรื่องพี่หน่อยเกลเกล
ได้ได้
มีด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  พี่เอาไปก่อนนะ
ได้พี่
สวยเกลเกลหลังหลังหลังเกลหลังเดอนเทศ เล่นไปเล่นไปเล่นไปเดี๋ยวพี่ช่วย เกิดมาเป็นเพื่อนด้วย
เร็วหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงปัดก่อนด้วยปัดก่อนด้วย
มันปัดแล้วอ่ะมันขึ้นช้า
หลังเข้ามังสิ
ไอ้เฟสตีไม่โดน
ชุบแล้วชุบแล้วชุบเกลแล้ว
เอดีหมดนะเดี๋ยวกันให้อย่างเดียว
อาร์คมาร์คดีๆหน่อยเพื่อน
โอ้โห
โอ้อะไรอ่ะ
ช่วยเพื่อนหน่อยครับตรงนู้นอีกสองคน เอดีเล่นหมดเลย
มึงมึงสนามแรงมากสนามแรงมาก ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเล่นด้วยกันอย่าแยกกันนะ
ชุบอยู่ชุบอยู่เพื่อน
นูนตายเปล่าวะเฮ้ยเพื่อนเราชนะ ใช่มันลำ
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย เกลพี่เกลชุบต่อนะ
มีคนตัวบักป้าเช็คตัวบักให้หน่อยเดี๋ยว
ของของเราของเรามีเหรอ
มีเอดีไหมชุบต่อได้ไหมเล่น
มีมีมาเอานี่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 ตบอยู่ไหน
หาหาศพเพื่อนไม่เจอไกลตรงนู้นคนหนึ่งอ่ะไกลๆเลย
ตรงไหน
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
คุณก่อขึ้นไม่ทันครับคุณใจเย็น ผมโหดไม้นะครับตามมาตายนะครับ
อุ้ย เพื่อนเห็นกู ไอ้เหี้ยมันควักไป
แอ แอล เค never give up แอล เค never give up เอาหน่อยดิ
เพื่อนเห็นหนูไหมเนี่ย หนูกำลังไล่เขาอยู่ไง เอาจริงๆร้านนี้เอ้ยงัดได้แล้วปะ อีกตั้งสองนาทีน่ะ เพื่อนยังอยู่นี่ เพื่อนไม่เห็นกูอีก ใช่เล่นสนุก เออเพื่อนหมดของแล้วไอดีก็หมดละ เดี๋ยวค่อยไปเซตให้
เออเขียนให้หน่อยนะ ใครบอกของอะไรไปบ้างอ่ะ พี่พุดดิ้งเกาะห้า
พกของเยอะมากเลย
เกาะ
อะไร
A E D N
รู้เรื่องอะไรบ้าง
ใช่ไหมเนี่ยเจ็ดร้อย
เขามางัดร้านยังไงไม่มีที่งัดสักคนเลย
อาหารแจมหรือเปล่า
ต้องมีหกคนเจ็ดอ๋อมีนั้นมีคน
เอ้าเจออะไรบ้างเพื่อน ไอ้มามึงได้จริงกันไหม
อะไรได้อะมาซี่อย่างเงี้ยดิ
ไม่มีอะไรเลย
ใครใครได้เงินเจ็ดพันกูไปไหมเพื่อนมันแพงมากนะเว้ย
ไปฝากแล้ว
เขาไม่พกอะไรมาเลย
กูเอาไปฝากแล้ว
เอออะไรอ่ะที่งานก็โดน
ร้านนี้ไม่คุ้มเลย
ที่งานก็โดนเงินก็โดนอะไรอ่ะไอ้เหี้ยก็ทำกระเป๋าตังค์ร่วงไว้ไหนหรือเปล่าวะ
โอ้โหของเยอะมาก
ไม่เกลแทงยาวพอดีไง คือเกลกำลังจะบูทบูทอ่ะ
ไอเทียวมึงดูคนนี้นี่
ว่าเขาจะชุบไง
ถูก ตอนเนี้ย
ไอเทียว
หาตังค์
ฟาร์ม
ไม่มีอะไรเขาบอกว่า
ฟาร์ม
ปล้นไปไม่มีอะไรเลย
แล้วพี่มัน
โอ้โห
ฟังนะเว้ยตอนเนี้ยมึงคิดว่าพวกกูทำให้มันสูสีหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นประโยชน์ต่อพวกมึงให้ไปหลายงาน เป็นแผนเป็นแผน
เอางี้ถ้าพูดพูดแบบเป็นการใหญ่นะมันไม่มีอะไรที่ทำแล้วคุ้มหรอกทำไหม
กูตายสองรอบเอง
ไอ้เหี้ยทีมนะว่ากูหมกไอ้เวนกูเห็นคาตาเลยขนาดกูตายอ่ะ
ไม่ตอนเนี้ยของพี่หมูอยู่ไหน
ไม่รู้เงินเจ็ดพันกู
กูพยายามจกหาให้อยู่เนี่ย ไอเล่ปะเนี่ยไอเล่ไอเล่มีคิดแคสด้วยเหรอเล่
อ่า
ก่อนคิดแคสดิ
อะไร มาแสนห้า
ค่าเทรดแสนหนึ่ง
พี่ขอได้ไหม
ขอไม่ต้อง
ขอฟรีอ่ะ
เอาไปดิเอาไปดิเอาไปเลย ไม่อยากใส่แล้ว
ไปเน็ต เดี๋ยวพี่ออกค่าเทรดเอง พี่เอาเอง
พี่ออกค่าเทรดเอง ไม่ไม่ต้องค่าเทรด
พี่ขอไอ้นี่ด้วยลาบูบูได้ไหม
ไม่ได้ลาบูบูไม่ได้อันเนี้ย
ใจร้ายที่สุดเลย
เอามาแลก
อะไรมาแลก
เอา secret มาแลก
เนี่ยเอาเนี่ยลาบูบูใส่เสื้อด้วยเอาปะ
อันนี้มันก็หลงโค้งอ่ะ
พี่ให้หมอสามใบเลยเด้อนะครับ
ค่ะไม่เอา
ว่าอะไรวะ
พี่แคทให้ยืมนะดีกว่า
อะไรนะ
แคทอะ
อะไรพี่ยังไม่ได้จบไปเลยมันจบได้ที่ไหนกัน
สัญญาด้วยครับ
เวลาร้าน ขอเวลาร้านหน่อย
ไอ้ไอ้
ไปไหนแล้วเลยล่ะ
ไอ้เล่มีครีมไอ้เล่มีครีมลุง
เออหนูก็ไม่รู้อ่ะหนูไม่ได้ปล้นเลยอ่ะตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่ากระเป๋าเรามันอยู่ฝั่งไหนอ่ะ
โอเค
เฮ้ยพุดดิ้งเอดีหมดว่ะแต่ต้องไปเซ็ตเอดีกันนะเนี่ย ถ้าถ้าเอดีไม่หมดเราน่าจะรีกันได้ต่ออยู่อ่ะ